สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ยังอยู่กับช่องควายไทยไล่ทุ่งครับ มื้อนี้มาพ้อกันในบรรยากาศแดดร่มลมตกตอนแลงๆ เด้อพี่น้อง 4 ซ่า 5 โมงแลงครับ มาพ้อควายงามเพิ่นครับ บักหลายโตเลยพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงกำลังเข้าคอกนี่ครับ ก็สิมาขอลาวถ่ายคลิปไปพ่อแม่พี่น้องผมชมแล้วครับ เป็นคลิปแรกนี่เป็นการชมบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ ควายกินหญ้ากินเฟียงยามมื้อแลงก่อนเข้าคอกนี่ครับ ไปถามข่าวถามคราวเจ้าของเพิ่นก่อนพี่น้อง ไปครับ ไปลงไปมันเป็นสันๆ นี่ครับ อุ้ย เอาคุณพ่อสวัสดีครับ เอาไมค์ครับ ไมค์ เออ ถือเอาบัดเนี่ย แนะนำชื่อให้เพิ่นรู้จักแน่คุณพ่อ
พ่อวัดครับ
พ่อวัด นามสกุล
พ่อวัดชำนาญ
พ่อวัดชำนาญ
บ้านหนองงูเหลือม
บ้านหนองงูเหลือม ตำบลบ้านเพชร อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ
ครับ
เป็นเจ้าของควายมีแต่โตบักเอกๆ แต่คุณพ่อนี่แหมเลี้ยงมาหลายปีแล้วติครับ
3-4 ปีครับ
โอ้ 3-4 ปี
ครับ เขียนนี่ละ
คือจั่งใดคืออยากเลี้ยงควายนำเพิ่นคุณพ่อ
โอ้ย จากคือว่าเกษตรกรจะว่าสิไปทางใดดีก็เลยหันมาใส่ควาย
ติ แต่ก่อนเฮ็ดหยังครับ
เลี้ยงไก่ตีก็ขาดทุน
เลี้ยงไก่
<laughs>
โอ้ จากเลี้ยงไก่มาเนี่ยเนาะ ไก่พื้นบ้านเฮาเนาะนี่เนาะ
ครับ ไก่พื้นบ้านไก่ตี
ครับ ก็เลยมาหันเลี้ยงควายลองเบิ่ง
ครับ
เลี้ยง 3-4 ปีนี่เป็นไดคุณพ่อ ดีบ่ควายอะ
มันก็ดีอยู่ครับ ลูกก็ได้ขายไปเรื่อยอยู่
โอ้ ขายไปเรื่อย
ลูกขายออกไป
ขายแต่ตัวผู้ติ
ครับ
ตัวแม่จ่งไว้แต่ทำพันธุ์
ครับ ตัวแม่จ่งไว้แต่ทำพันธุ์ต่อ
โอ้ เอาไมค์ขึ้นสูงๆ แน่คุณพ่อ ผมสิบ่ได้ยิน เออ ตอนนี้มีในครอบครองจักโตคุณพ่อควายเจ้าอะ
มีอยู่ 12 ตัวครับ
12 ตัวรวมเบิดนี่เนาะ ทั้งแม่ทั้งลูกนี่เนาะ เป็นพี่น้อง ควายเราเบิ่งดูพี่น้อง มีแต่โตงามๆ เลยครับพี่น้อง นี่ตื่นโตบักเถิกบ่าวซ้ำน้อย เริ่มจากบักเถิกนี่อายุจักปีคุณพ่อนี่
อายุ 2 ปีครับ 2 ปีกว่าน้อยนึงนี่แหละ
เพิ่นเป็นลูกเต้าเหล่าใดคุณพ่อ
อันนี้ลูกบักกันเพชรอุดรครับนะ
ลูกเพชรอุดร
ครับ
เพชรอุดรของแท้บ่ครับ
ครับ ของแท้นะ เพราะแม่นผมไปซื้อมาตั้งแต่อุดร
ครับ เพิ่นว่าน้ำเชื้อเพชรอุดรแพงแท้เด้คุณพ่อ
ครับ อาจจะใช่ครับ เพราะว่าผมก็
โอ้
เพราะนั่นซื้อมาตั้งแต่น้อยๆ อยู่พุ่นนะ
เจ้ เนี่ยพี่น้องลูกเพชรอุดรนี่ครับ เป็นลูกคือหลานคุณพ่อ
ลูกครับ
ลูกเลยแม่นบ่
ครับ
ได้มีใบมีหลอดบ่คุณพ่อนี่
โอ้ย ช่วงนั้นผมซื้อมา ผมบ่ถามเอาใบเอาหลอดซ้ำ เขาว่าแต่จังซี่ก็เลยซื้อมาเลย
โอ้ คัน
ซื้อมาสามตัวแม่กับลูก ตัวใหญ่มันขาย ผมขายไป
ครับ
ได้ 70,000
70,000
ครับ ตัวใหญ่มัน ตัวพี่มัน
อันนี้เด้ครับ ตัวนี้เด้บัดนี้คุณแม่ยังเนี่ย
ตัวนี้ซื้อมาจากอุดรกันครับนะ
มาจากอุดรอีก
ครับ
ได้แต่เหล้าอุดรเนาะเจ้า
ครับ นี่เนาะ เหล้าอุดร
มีแต่แม่งามๆ นี่ครับ
ตัวนี้คือตาแหลม กาฬสินธุ์
ตัวนี้อีก
กาฬสินธุ์ ตัวนี้
ครับ
ควายชุมแพตัวอ้วนๆ ยี่ๆ นั่นน่ะ
ว่า เอาไล่เป็นตัวไปคุณพ่อ เอาตัวนี้แม่สาวซ้ำน้อยบ่เนี่ย หรือมีลูกแล้ว
ครับ มีได้ลูกแล้วครับ ผมก็ตกลูก
ได้ลูกตัวหนึ่งแล้ว
ครับ
ตกใหม่ๆ เลย
ครับ
เพราะว่าอายุอานามบ่น่าสิหลายเนาะคุณพ่อตัวนี้เนาะ
ครับ ประมาณอยู่ 2-3 ปี
2-3 ปีได้ลูกแล้ว
ครับ
ตัวนี้เด้อครับ แม่งามๆ เต้านมใหญ่ๆ นี่เด้อ ที่ให้ลูกงามแต่คุณพ่อนี่
อันนี้มาจากกาฬสินธุ์ครับนะ
มาจากกาฬสินธุ์ โอ้ ครับ กาฬสินธุ์กับเมียงควายงามคือกันเด้เนาะคุณพ่อ
ครับ ว่ามันหนา มันนั่นดีก็เลยซื้อมาไว้เป็นแม่พันธุ์ก่อนนะ ซั่นดอก
โอ้ หนายาวดีเนาะ สูงเท่าใดคุณพ่อตัวนี้
130 กว่านี่แหละครับ
ก็ทรงหนาทรงใหญ่ดีเนาะ อ่างใหญ่ โอ้ย พุ่นน่ะ
มันเป็นแม่อ่าง
ครับ ดีเถิงพี่น้อง เอาย่างใกล้ๆ ดูว่ามันฮ้ายบ่นี่
บ่ บ่ฮ้ายหรอกครับ
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่ง ให้โชว์ความงามเด้อพี่น้อง เราบ่ขายเด้อพี่น้องครับ ชมเป็นสายตา เราเบิ่งดู เราคัดสรรมาแต่ละแม่ เพิ่นนี่ได้ลูกจักตัวแล้วคุณพ่อนี่
ได้ลูกสองตัวครับ
สองตัว ใส่ลูกเพิ่นยังบ่เดี๋ยวนี้
ลูกยังตัวน้อยครับ นั่นๆๆ
โอ้ นั่นน่ะตัวยืนอยู่น่ะ
ยืนอยู่นั่น ครับ ตัวยืนอยู่
ลูกเพิ่นสายใดอีกคุณพ่อ มีพ่อพันธุ์บ่
ลูกนั่น มันนั่นพ่อพันธุ์ในฝูงเจ้าของนี่แหละครับ มันขายไปแล้วตัวนั้น
ขายไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าก็น่าสิมีเหล่ามีกออยู่ดอกเนาะ
ครับ ครับ มีเหล่ามีกออยู่ ผมก็คัดมาจากเตี้ยสายคือกัน
ครับ มาเบิ่งแม่นี่ดิคุณพ่อนี่ ชมให้เบิดทุกแม่เด้อพี่น้องครับ ควายเรามีแต่อ้วนๆ ตันๆ แม่นี่เดี๋ยวคุณพ่อซื้อหยังเนี่ย
แม่ซื้อ แม่นี่นางทองใบนะ
นางทองใบ อายุจักปีคุณพ่อนี่
โอ้ ที่บ่ 5 ปีแล้วหรือฮะ
นี่ลูกสาวเพิ่นแม่นบ่ครับนี่
ครับ ครับ ลูกสาวผู้
โอ้ ลูกสาวแม่ เป็นลูกพ่อใดเนาะครับ ลูกสาวนี่
อันนี้พ่อมันนั่น นั่นตัวพ่อมันนั่น นั่นละพ่อเดียวกันกับไอ้ตัวนี้แหละนะ
โอ้ พ่อคอกเจ้าอีก
พ่อคอกขายไป
แสดงว่าพ่อเพิ่นก็บ่ธรรมดานี่เนาะคุณพ่อ ลูกเพิ่นนี่อายุจักเดือนแล้วคุณพ่อนี่ ทันเซานมบ่
สิบ่ได้ 3-4 เดือนหรือครับ
เนี่ย
ครับ
โอ้ แสดงว่าพ่อพันธุ์ดีคือแม่พันธุ์ดีอะคุณพ่อนี่
แม่เขาออกได้บ่ถึงเดือนเนี่ยทับอีกแล้วนะ
ทับอีกแล้ว
ครับ ทับมานมาอีกแล้ว 3-4 เดือนแล้วนะ
แม่ เบิ่งดูพี่น้อง แต่ละควายเราแต่ละตัวทั้งอ้วนทั้งหนาทั้งใหญ่ทั้งอ่างเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ วันนี้ผมใส่บักไม้ไว้นะ
โอ้ ทับแล้ว ทับไม้ไว้แล้ว
ทับไม้ไว้แล้ว ได้ 3 เดือนแล้ว
ไม้เขาใหญ่นะ
ครับ ไม้เขาใหญ่
โอ้ มีแต่สายพันธุ์ดีๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้องครับนี่
มานเล็งๆ ไว้แล้ว
โอ้ เน้นสายพัฒนาตั้งแต่เริ่มเลี้ยงพุ้นติคุณพ่อ
ครับ
อันตัวแม่นี่ได้อ้วนๆ หนาๆ ใหญ่ๆ นี่เด้นั่นนี่ อายุหลายปานใดคุณพ่อตัวไหน
อ๋อ สิบ่ได้ 3 ปีหรือฮะ 3 ปี 4 ปี
ป๊าด 4 ปีละ พี่น้อง ความอ่างความใหญ่ ได้ลูกจักตัวแล้วคุณพ่อ
ได้ตัวเดียวครับนะ
ได้ตัวเดียว โอ้ เนี่ย
ครับ
โอ้ ลูกกะท่อแม่เราด้วยนี่แม่
ครับ ควายเขาเลี้ยงไว้ ล้อมฮั้วไว้ บ่มีควายผู้
ครับ
ขึ้นบ่ฮู้จัก บัดนี้ผมเลยไปซื้อมา
โอ้
ซื้อมาแล้วผมก็มาเอาควายน้อยตัวนี้แหละครับ
เนี่ย
ครับ
โอ้ ลูกตัวนี้ที่เส้นเนี่ย
เออ บ่ ตัวทางในท้องมันน่ะ
โอ้
ตัวมานอยู่น่ะ
ครับ ป๊าด แม่ ตัวนี้แม่พี่น้อง ป๊อด เบิ่งความหนาความใหญ่คุณพ่อ เบิ่งมา มาใกล้ๆ พวกพี่น้องเบิ่งดูพวก แต่ควายเรามาหลายตัวก็บ่แล่นคุ้มผมคือฟาร์มอื่นเด้พี่น้อง
อันนี้ควายสายกรมเขานะ
โอ้ สายกรม สายกรมปศุสัตว์
พ่อเขากรมปศุสัตว์ทับให้ไว้นะ
ครับ
เลยซื้อมาไว้ว่าอ่างมันนั่นดี
โอ้ เบิ่งควายเราพี่น้อง เบิ่งสายตาระดับเซียนดูครับ พวกเบิ่งเรียกควายแต่ละตัวแม่อ่างสุดยอดทั้งนั้นเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
อันนี้ลูกสาวเพิ่นมันบ่ครับ
นี่แหละครับ ลูกสาว
ลูกแม่พี่น้อง อายุจักปีครับคุณพ่อลูกสาวเพิ่นนี่
2 ปีครับ
เนี่ย
ครับ
ปาดโต ปาดโตลูกสาวแม่ แต่ว่าเสียอย่างเดียวหางดอนเนาะคุณพ่อ ครับ หางดอกเนาะ
หน่อยนึง
แต่บ่เป็น
ดอกเงินอุปสรรคดอกคำดอกครับ
ดอกเงินดอกคำ บ่เป็นอุปสรรคในสายพัฒนาบ่คุณพ่อ ครับ นอกจากมันให้สายเลือดพันธุกรรมเนาะ
ครับ
นี่ครับ คันเรียกเอาแม่ใหญ่บ่ต้องห่วงเรื่องหางพี่น้อง ใหญ่แท้แน่นอน ใหญ่กว่าแม่นั่นอีกเดี๋ยวคุณพ่อนั่นน่ะ ครับ แม่นั่นนี่ครับ แม่แรกแห้งหมันเจ้าบ่อนน่ะ
แม่นั่นมัน ลูกมันขายไปแล้วครับ ลูกมันดีๆ เด้อ
เอ้ โอ้ ครับ เนี่ย ลูกความสูงเท่าไหร่ครับเนี่ยแม่นี่ ทรงพื้นบ้านแท้
เตี้ยกว่าหมู่ดอกครับ
แม่น
บ่ ผมบ่วัดเบิ่งดอกตัว เตี้ย แต่ผมฮู้จักอยู่
เตี้ยกว่าอีตัวนี้อีกเนาะ
ครับ เตี้ยกว่าตัวแม่นางอีก
อีแม่อ่างใหญ่นี่สูงเท่าไหร่คุณพ่อลืมถามนี่
30 กว่าครับ
130 กว่า
ครับ
โอ้ย เบิ่งดวด แข้งขาหน้า หนังหนา ตาใหญ่เบิดเลยพี่น้อง ตาบ่แต้มบ่แต้มอยู่ แก้มจ้ำ อ่องคอมีเบิดเลยพี่น้องครับ ว่าที่เนี่ยมันบ่ฮ้ายพร้อมเนาะคุณพ่อ มันฮู้เนาะ
ครับ บ่ฮ้ายจากตัวครับ
นี่เป็นแม่พื้นบ้านเรา
ครับ
ตอนนี้เพิ่นท้องว่างติคุณพ่อนี่ มีลูกบ่
มีลูกแล้วครับนะ
ท้องแล้วติ
ครับ มันมีลูกมันผมก็กระจับขายไปแล้ว
โอ้ ในท้องในทับอันใดไว้คุณพ่อ
ในท้องมันทับนี่ครับนะ
ครับ
นี่ครับ พอทับตัวนี้
บ่าวซ้ำน้อย พอทับ
ครับ บ่าวซ้ำน้อย พอทับแล้ว
เอา จากปีแล้ว
โอ้ย 2 ปีกว่าครับ
2 ปีกว่า
ตัวนี้ก็มันทับไว้อีกแล้วนะครับนะ
ตัวนี้ก็ลักทับอีกแล้ว
ครับ
ทับตัวนี้บ่
ครับ ตัวนี้แหละนะ
โอ้ ได้แต่ลูกพันธุ์คอกเจ้าของเนี่ย
เพราะว่าผมไปซื้อมามัน ผมทับหลอดกับบ่กล้านะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเหมือนควายแม่นางหนึ่ง บัดนี้แม่มันก็อายุ
ครับ
ลูกมันปันนี้แล้ว มันก็หัวก็ทับนี่ ผมคิดว่ามันจะทับหลอดบ่ติด
ครับ
ย่านอยู่นำเขามันทับยากมา
อ๋อ ก็เลยทับสดไปเลยเนาะ
ครับ เลยทับสดไปเลย
อ้าว วันนี้มาแม่นี่เด้ครับ ลูกโตดน้อยนี่เด้
อันนี้เบิ่มเด้นะครับ ลูกมันนะ บ่แม่นธรรมดาเด้นะ
ลูกเบิ่มเตี้ย
ครับ แต่ว่าเบิ่มพันล้านเพื่อนเนี่ยนะ
แม่พื้นบ้านเนาะ
ครับ แม่พื้นบ้านแท้ๆ น่ะ
โอ้ ลูกเบิ่มนี่ครับ อายุจักเดือนแล้วคุณพ่อลูกเบิ่มเนี่ย
ที่บ่ได้ 2 เดือนติเหรอ
2 เดือน โอ้ ครับ ลูกสายเบิ่ม คือว่าหันหน้ามาทางนี้เนี่ยล่ะ ลูกสายเบิ่มหันหน้ามาพี่ดู ลูกสายเบิ่มแต่เก่าเพิ่นขี้เล่นแท้เด้ <laughs> อันนี้มันนี่ เฮ้ย แม่เพิ่นดูพี่น้อง มาคุณพ่อย่าง
แม่มันน้อยโพด เพิ่นทับไว้เราก็เลยซื้อมา
ครับ
ราคามันถูกดีก็เลยซื้อมาไว้ก่อนเนาะ ซั่นดอก
โอ้ แม่บ้านๆ ครับ แต่ว่าทับลูกเบิ่มนี่พี่น้อง เพิ่นนะครับ ลูกเพิ่นน่ะเห็นบ่ ตัวน้อยแต่ว่าก็บ่ธรรมดาเด้ ตันมะกอกเด้เนาะคุณพ่อนี่ก็ได้
<laughs>
พ่อครับ กินดีทุกตัว แม่นบ่คุณพ่อ อ้วน ครับ อ้วนนำสำราญเบิดสุดโตเลยพ่อครับพุ่นน่ะ นี่แต่ตัวอ้วนๆ แม่พี่น้อง ควายเราแม่พุ่นน่ะ ดูลูกเบิ่มพี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำ แข้งขาใหญ่เบิดเลยพี่น้องเอ้ย
ว่างหน้าฝนนั่นอ้วนดีกว่านี้พุ่นแหล้ว
อันนี้ล้อมฮั้วไว้ในสถานที่เลี้ยงเจ้าติคุณพ่อนี่
ครับ ปล่อยเลย
ปล่อยไว้นี่เลย บ่ให้ไปเดือดร้อนผู้ใดดอกเนาะ
ครับ ครับ
บ่ยอมเฮ็ดนาเลยติคุณพ่อ เลี้ยงแต่ควาย มันบ่
ครับ บ่เฮ็ดนา เลี้ยงแต่ควาย
ในเนื้อที่จักไร่คุณพ่อนี่
26 ไร่ครับ
เพียงพอกับสำหรับควายทำนี่อยู่เนาะ
ครับ ครับ
พอได้หลายกว่านี้แม่นบ่
ครับ พอได้เกี่ยวเสริมมาจากเล็กจากน้อย แต่ละมื้อ
แสดงว่าเฮ็ดนาก็บ่สู้เลี้ยงควายขายแต่ละปีดอกแม่นบ่คุณพ่อ
ครับ
พุ่นน่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจอาชีพนี่ บ่แม่นคือแต่ก่อนแล้วเด้อพี่น้อง ผู้ใดเลี้ยงควายซุมื้อนี้มีแต่ระดับบิ๊กๆ ก็เป็นนายฮ้อย เป็นอิหยัง มีแต่ระดับเงินถงเงินถังเป็นล้านทั้งนั้นเด้อพี่น้องนี่ พี่น้องลองคำนวณจากควายคุณพ่อลาวที่ผมถ่ายมาสุดโตดูครับ ประเมินราคาเอง คิดว่าสิเท่าใดเนาะคุณพ่อเนาะ
มื้อนี้บักเบิ่มน้อยก็ไปขายมาเดี๋ยว 50,000
โอ้ มื้อน่ะ มื้อนี้เอาไปขายสองตัวแล้ว
ครับ สองตัว ตัวหนึ่ง 50,000 ตัวหนึ่ง 40,000 กว่า
พุ่นนะครับ แล้วมื้อน่ะ มื้อเดียวครับ เป็นบักเถิกเนาะ
บักเถิกเบิดทั้งสอง
เราสิเน้นแต่บักเถิกขายออกเด้อพี่น้อง ตัวแม่ตัวหยังเราสิเก็บไว้แม่นบ่คุณพ่อ
ครับ ครับ
ถือว่าอาชีพนี้ถือว่าเลี้ยงเจ้าของได้ดีอยู่แม่นบ่คุณพ่อ
เลี้ยงได้ครับ
บ่เมื่อยหลายแม่นบ่คุณพ่อ
ครับ
บ่เมื่อยคืออาชีพอื่นเนาะ
บ่เมื่อยคือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับ
อายุหลายปานใดก็เลี้ยงได้คือเก่าเนาะคุณพ่อนี่เนาะ
ครับ ย่างบ่ไหวก็ใส่ไม้กันเท้าสู้ไปก็ได้
นี่ละพี่น้องครับ เป็นอาชีพที่ทุกคนหันกลับมาทุกอาชีพแล้วเด้เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
บ่ว่าสิเป็นข้าราชการหน่วยงานใด เป็นครูเป็นหยังก็หันมาเลี้ยงควายเป็นอาชีพเสริมเด้พี่น้องซุมื้อเนี่ย หรือว่าเป็นงานอดิเรกเพิ่น แต่ว่ามูลค่ามันบ่ธรรมดาเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับผม
เอา คลิปนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งควายงามลาวเป็นสายพัฒนาครับ เริ่มพัฒนาให้เป็นแรงบันดาลใจครับ สำหรับเกษตรกรที่คิดอยากสิหันมาเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแนวทางครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เด้อครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ